สวัสดีครับ คลิปนี้ผมอยู่ที่ร้านกาแฟลุงเต็ง ที่อยู่กับใกล้กับวัดตะเคียนนะครับ ตลาดใกล้ๆกับวัดตะเคียน ตอนนี้ลุงเต็งย้ายมาขายที่ ที่บ้านแล้วนะครับ เพราะอายุเยอะแล้วนะครับ ลูกหลานไม่ให้ลงเรือนะครับ เมื่อมาเจอลุงเต็งนะครับ ผมจะชอบมาคุยนะครับ เพราะว่าลุงเต็ง มีเรื่องราวต่างๆ มามากมายบานตะไทย นี่นะครับลุงเต็งก็ มีเรื่องราวมี
ไอ้ตุ้ยก็โกงหลวงพ่อไปเยอะนะ
อ้าวโอ้ย
ฮะ
ใจเย็นๆอย่าพูด
ฮะ
เขาเขาไม่อยู่แล้ว
โกงหลวงพ่อไปนะ
ครับ
เนี่ยเงินตอนนั้นได้เยอะนะมันเอาไปเยอะนะ
ครับ
ไอ้ห่าแต่สมัยนั้นเนี่ยแค่หลักล้านเลย
ครับ
แค่หลักล้าน โกงหลวงพ่อไปเยอะ
ไอ้หลวงปู่แย้มดุไหม
ฮะ
หลวงปู่แย้มดุไหม
นะ
หลวงปู่แย้มดุไหมตอนสมัยท่านอยู่
โอ้โหดู แต่ท่านดูปั๊บเดียวท่าน ถ้าคนรู้ใจแล้ว
อ่า
รู้ใจแล้วไม่นั่นน่ะแต่ท่านดู เหมือนกับท่านลองดู มึงตั้งใจมาหากูเปล่า
ครับ
ถ้าคนไม่กลัวอยู่ได้
ครับ
ถ้าบางคนนี่ ไม่เอาไปเลย
เอาเอาอะไรยังไหมเปล่า
ฮะเอาดิ
เอาเนี่ยเส้นใหญ่กับเส้นเล็ก
เอาไปสองถุงไม่ได้
ฮะ
สองถุง
เส้นใหญ่กับเส้นเล็กอย่างสูง
เอาเอาอ่อนเค็มหน่อยนะ
เส้นใหญ่กับเส้นเล็กนะ
ฮะ
อ่อนเค็มหน่อย
เส้นใหญ่ถุงนึงเส้นเล็กถุงนึง
ใส่ถุงใส่กล่องมาก็ได้ ถ้าไม่กล่องก็ใส่กล่องมานะ
ลุงเต็ง ทันเรียนนิทานอีสปด้วยเหรอ
ฮะ
ทันเรียนนังนิทานอีสปด้วยเหรอ ทันเรียนนิทานอีสปด้วยเหรอ
พันอะไร อะไรนะ
ทันเรียนนิทานอีสปด้วยเหรอ นิทานอีสปอ่ะได้เรียนด้วย
อ๋อเรียนดิรุ่นฉันเรียน
อ่า
ที่ไทยสอบเรียน
ครับ
โอ้ยสมัยก่อนนี่สอนเยอะนะ
ครับ
หนังสือเรียนสอนเยอะก็สมัยนี้ศีลธรรมอะไรอะไรประวัติศาสตร์
เอ้ยลุง
พระพุทธเจ้าพระเจ้าเรียนหมดนะสมัยก่อนนะ
ครับ
เรียนหมดนะประวัติพุทธเจ้าก็เรียนนะ
ครับ
เกิดที่เมืองกุสินารายณ์
ครับ
พ่อสุโธทนะ เออแล้วก็พุทธเจ้าท่านสิทธัตถะนะ
ครับ
เออสิทธัตถะ
ลุงเต็งได้ไปเที่ยวไหนบ้าง
เออ
ขายกาแฟนี้สมัยรุ่นรุ่นได้ไปเที่ยวไหนบ้าง
โอ้ยเกิดมาไปเที่ยวสามครั้งเอง
ที่ไหนบ้าง
ไม่ได้ไปไหนเลย
เกิดเกิดมาไปเที่ยวที่ไหนบ้าง
ก็ขายของตลอดจะไปไหนอ่ะ
เออ เกิดมาไปเที่ยวสามครั้งเอง
ไปน้ำตกเอราวัณหนหนึ่งแล้วก็ไป โคราชหนหนึ่งแล้วก็ไปไอ้นั่น
อ่ะ
ไอ้อะไรบุรีรัมย์หนหนึ่ง
นั่งรถอะไรไป
อะ
น้ำตกเอราวัณนี้ไปนั่งรถอะไรไป
ไปเที่ยว
อ่า
น้ำตกเอราวัณไปเที่ยวเมืองตกเอราวัณอยู่เมืองกาญเนี่ย
ครับ ครับ
เออเมืองกาญ เออ ไปสามหนเอง
อ่า
เกิดมาไม่ได้ไปเที่ยวไกลอ่ะ
ครับ
<laughs>
นี่นะครับ ผมก็จะมาคุยกับลุงเต็ง สัพเพเหระนะครับ นี่ เรื่องราวสมัยนู้นต้องใช้คนยุคนี้เล่านะครับ ในสมัยนั้นโรงเรียนวัดโบสถ์มีนักเรียนสามร้อยกว่าคน
สามร้อยกว่าสามร้อยหกสิบกว่าคนน่ะ
อ่า สาเกือบสี่ร้อยดิ
ร่วมสี่ร้อยคนน่ะ
ครับผม
เมื่อสมัยเจ็ดสิบกว่าปีเพราะสมัยนั้น เด็กไม่รู้ไปเรียนที่ไหนเรียนเพราะว่าวัดโบสถ์นี่คนเรียนเยอะ
แล้วพอจบวัดโบสถ์แล้วเขาจะไปต่อที่ไหน
ไม่ได้ต่อเลยเพราะเรา
ไม่ไม่ส่วน เขา
เราคนโตอ่ะจะไปต่อที่ไหนอ่ะ
ไม่ใช่ถ้าถ้าคนที่มีตังค์เขาจะไปต่อที่ไหน
โอ้ยต่อนู่นไปนู่นต้องไปกรุงเทพอ่ะวัดในโรงอ่ะ วัดน้อยในยังไม่มีเลยสมัยนั้นยังไม่มี
แต่ก็ถ้าถ้าจบถ้าจบป สี่ ที่นี่ต้องไปต่อโรงเรียนวัดในโรง
เออ เออในโรงอ่ะ
โรงเรียนในจังหวัดนนท์เขาไม่ไปกัน
ไม่มี
ไม่มี
จังหวัดนนท์ยังไม่มี
อ๋อจากจังหวัดนนท์นี้ยังไม่มีโรงเรียนมัธยม
เออมีมัธยม
อ่า
จังหวัดนนท์อาจจะมีใครจะไปเรียนในสมัยนั้น
ครับ จากนี้ไปจังหวัดนนท์ไกลนะครับ
ตายอะดินะ
ไปวัดในโรงใกล้กว่า
ใกล้กว่า ในโรงยัง สมัยนั้นยังนั่งเรือโอ้ยเรือหางยังไม่มีเลย
ครับ
ไม่มี ไปลำบากสมัยนั้นนะ
อ่า คนจะเรียนหนังสือต้องเป็นคนรวยหรือมีตังค์จริง
เออต้องคนมีตังค์ถึงจะไปเรียนได้ เพราะสมัยนั้นมัน ไม่มียาไปเลยพ่อแม่เราจนจะไปมียาไปส่งเลย
ๆ ครับ
แล้วผมเรียนผมไม่เคยแพ้ใครเลยผมที่หนึ่งมาตลอด
อ่า เอ้า
ออกสอบออกได้ก็แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ
อ่า
แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่ถือเยอะแล้วนะ
ครับ
อะ เยอะป่ะ
ครับ
แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์น่ะ ตอนสอบป สี่ นะ เรียนมาตั้งป หนึ่งยันป สี่ ไม่เคยแพ้ใครเลย
มีนักเรียนสอบตกเยอะไหมแต่ก่อนนู้น
ที่หนึ่งมาตลอด
ลุงเต็งแต่ก่อนนู้นมีคนสอบตกเยอะไหม
ฮะ
มีคนสอบตกเยอะไหม
นะ
มีเพื่อนสอบตกเยอะไหม
โดยเพื่อนอ่ะ
อ่า สอบตกมีไหม
อ๋อสอบตกสมัยสมัยนั้น มี
อ่า
มี
สามชั้น
สามชั้นไงโอ้โหเยอะเลย
อ่า อ่า
รุ่นเดียวกันเนี่ยมีตั้งสามสี่รุ่น ห้องหนึ่งเนี่ยมีสามสี่รุ่นบางคนตกเรียนอยู่นั่นน่ะ สองปีสามปีสามสมัยก่อนไม่ไม่ สมัยก่อนไม่มีนั่นเนี่ย ตกก็เรียนซ้ำตกก็จะเรียกปู่โรงเรียนยาโรงเรียน
สมัยก่อน
บางคนน่ะ คนพี่มาออกพร้อมรุ่นน้องก็มีน้องกวดทันนะ
อ่า เอาเรียนเรียนพี่กับน้องเรียนจบพร้อมกัน
ไอ้คนไอ้คนที่หัวหัวไม่ดีสอบตกก็เรียนซ้ำอยู่นั่นน่ะแย่
เป็นเรื่องธรรมดานะครับ
สมัยก่อนก็เรียกปู่โรงเรียน
อ่า
ไอ้ห่าเรียนจะเป็นปู่ก็เป็นย่าโรงเรียน
เอ้ยลุงเต็งแล้วเขาแต่งชุดนักเรียนไปไงฮะ
นะ
แต่งชุดอะไรไปโรงเรียนสมัยก่อน
อะ
แต่งตัวยังไงไปโรงเรียน
โอ้ยก็เสื้อขาวนุ่งเกงสีก็สีกากี
อ่า
ไปก่อนเสื้อผ้าก็มีชุดอย่างเดียวแหละ
อ่า
สีกากีแล้วก็เสื้อขาว
ครับ
ก่อนมีเสื้อผ้าชุดเดียว
อ่า
ก็สมัยก่อนมันมีเสื้อผ้าเยอะที่ไหนอ่ะกลับจากเรียนก็ถอดเสื้อซักแล้วก็ตาก
ลุงเต็งสมัยลุงเต็งมีวิชาพละไหม วิชาพละมีไหม
<laughs> มีวิชาพละมี
มีเหรอ
มี ไอ้นั่นอ่ะ วิ่งส่งไม้อ่ะ ก็วิ่งเปรี้ยวเออวิ่งผลัด
วิ่งผลัด วิ่งผลัดกับวิ่งเปรี้ยว
เออวิ่งเปรี้ยววิ่งส่งแล้วก็วิ่งวิ่งผลัดวิ่งผลัดนี่วิ่งส่งไม้ใช่ไหม
อ่ะ ครับ
เออมีวิ่งเปรี้ยววิ่งผลัด
อ่า
โอ้ยสมัยก่อนเด็กๆเล่นกันสนุก แล้วก็มีอะไรหยอดหลุม
มี กระโดดหนังยาง
เออ
หยอดหลุมเมือง
เออหยอดหลุม เด็กสมัยนี้ไม่รู้จักแล้ว
ครับ
ตากระเตะ
นี่นี่ลุงเต็งใส่นี่ใส่นี่
ตากระเตะ
อ่า
เด็กรุ่นใหม่ไม่รู้จักแล้ว
นี่นะครับเรื่องเล่าของลุงเต็งนะครับ เรื่องเล่าแปดสิบเจ็ดปี นี่นะครับ
สมัยก่อนก็มีหยอดหลุม
อ่า
มียิงไอ้ ลูกอะไรนี่ หนังกระติกหนังกระติกแล้วก็
ครับ
หมากไอ้นั่น มาเก็บเล่นมาเก็บกัน
ครับ
สมัยใหม่นี่ไม่รู้จักหมากเก็บนะไม่มีนะ วิ่งผลัดวิ่งเปรี้ยวเล่นเตะ <laughs> ลากระเตะอะไรไม่มีแล้ว
ครับ
รุ่นโบราณ ว่าเด็กสมัยก่อนได้แข็งแรงอ่ะเพราะกลับจากเรียนก็เล่นวิ่งเล่นกันเดี๋ยวนี้มันไม่วิ่งเล่นมันนั่งเล่นเกมอย่างเดียว แย่
นี่นะครับ ถุงละสิบบาท ลุงเต็งทำไมกาแฟสีชาสีนี้
อะ
ชาทำไมเป็นสีนี้
อ้าวชาผมไม่ใส่สี
ครับ
ไม่ใส่สี สีแดงแดงมันชาใส่สี เออ พูดถึงไอ้หาตุ้ย ทำให้หลวงพ่อดังเดี๋ยวมันล่อไปเยอะ โอ้โหปีสามแปดนี่คนเยอะมากเลยเยอะ คนมา น้ำ ไอ้พวกขับเรือมันรวยกันเลยอ่ะ มันได้คนละหลายๆตังค์ <laughs> ขับเรือ
อ๋อแต่ก่อนนู้นรถมาไม่ได้
ใช่ รถเข้ามาไม่ได้ ปีสามแปดน้ำท่วมอ่ะรถเข้าไม่ได้ถนนนี่จมน้ำเลย
ครับ นี่นะครับ ถุงละสิบบาท
เออแล้วก็
สบายใจนะครับ เกิดมาได้กินกาแฟถุงละสิบบาท
คน คนขับเรือ รับจากไอ้ไอ้โลตัสมานี่สี่สิบอ่ะ
แต่ก่อนนู้นที่มีมีท่าท่าเรืออยู่นั้น
คนหนึ่งสี่สิบบาทอ่ะ
อ่า
ถูกเมื่อไหร่อ่ะมันขูดกันหน้าดูไอ้คนขับเรือนี่ช่วงไม่กี่วันมันซื้อเรือได้ลำหนึ่งเลย
ครับ
ได้เป็นพันน่ะ คนวัดสิงห์นี่ซื้อเรือได้
ลุง
ซื้อเรือได้ลำหนึ่งเลย
อ่า
ช่วงตอนที่มารับส่งหลวงพ่อเนี่ยรับคนมา
มามาวัดเนี่ย
วัดตะเคียนนะเออใช่ และปีห้าสี่นี้ก็พวกขับเรือก็รวยนะ
อ่า
พวกขับเรือก็รวย
น้ำท่วมน้ำท่วมอีกทีหนึ่ง
ห้าสี่นี้ก็ โอ้โหพวกขับเรือก็รวย
ลุงเต็งผ่านผ่านน้ำท่วมมากี่งวด
ท่านอ่ะ
อ่า
โอ้ยผ่านน้ำท่วมมาเยอะตั้งแต่ปีแปดห้า
สองสี่แปดห้า
สองสี่แปดห้า
ท่วมเยอะขนาดไหนปีนั้น
ฮะ
ปีนั้นเยอะขนาดไหน
โอ้โหเยอะก็พอกับไอเนี่ย
สองสี่ห้าห้าห้าสี่ห้าห้า
ห้าสี่ห้าสี่ ห้าสี่กับแปดห้าไล่เลี่ยกัน
ไล่เรียกกัน
เออไล่เลี่ยกัน ตอนห้าสี่ผมได้สี่ห้าขวบแล้วแต่จำความได้แล้ว
อ่าแปดสองสี่แปดห้าเนี่ยสี่ห้าขวบ
ปีแปดห้าจำความได้แล้ว
อ่า
เพราะเรือนั้นสมัยนั้นฉันอยู่เรือ
อ่า
เรือต่อส่งเตะก็ส่งของอ่ะ
อ่า
อยู่เรือต่อ เรือต่อจอดอยู่หน้าศาลเจ้า
ครับ
โอ้ยปีนั้นน้ำปีแปดห้าน้ำเยอะ พอน้ำลดนี่โหยปลาชุมน่าดูเลย ปลาชุม
ปลาชุม
โอ้ปลาชุมไม่ดูเลย เราได้เห็นน้ำเยอะๆมาหลาย หลายครั้งนะ หรือว่าทันตั้งแต่แปดห้ามา ก็เรียกว่า
แปดห้าจำความได้แล้ว
จำความได้แล้ว สี่ห้าขวบแล้วเนี่ย
ครับ
สี่ห้าขวบแล้ว ฉัน ฉันยังนึกถอยหลังไว้นี่ฉันยังนึกจำได้หมดจำภาพได้หมด ยังนึกภาพมา
ครับ
เมื่อปีแปดห้าเลย ยังนึกภาพได้เลยน้ำเยอะมากไอ้สวนนี่จมหมดไม่เหลือ
ครับ สวน
จมหมด
สวนทุเรียนจมหมด
จมหมดปีแปดห้าจมหมด
ครับ
สวนไม่เหลือ ตามชาวบ้านก็ต้องไปอยู่นู่นน่ะ ไปตามโค้งตามข้าวกันที่ตามศาลาวัดกัน
อ๋อ
เออ
ตอนนั้นเขาไปอยู่สาราวัด
บ้านเบิ้ลจมกันใช่
อ๋อ ไปอยู่สาราวัด
เออบ้านนี่จมกันหมด สวนนั้นไม่ต้องเหลือไม่ต้องพูดเราไม่เหลือหมด
ครับ ครับ
ปีแปดห้า ไอ้นั้นตอนนั้นเรายังอยู่เรืออยู่ไม่เป็นไร
สอง
เรือมันลอยขึ้นไปได้
สองสี่แปดห้าอยู่เรืออยู่
ยังอยู่ในเรือแล้วเตี่ยส่งของอ่ะ
ครับ
เตี่ยฉันส่งของนะ
อ่า
ตอนฉันเด็กๆเนี่ยเตี่ยส่งของ
ครับ
ไปส่งยันอยุธยาเนี่ย
ไปนั่งเรือไปถึงอยุธยา
ไอ้เนี่ยอยู่ในเรือต่อ
ครับ
เรือต่อส่งของอ่ะ แกไม่เคยเห็นเรือต่อ เป็นเรือต่อเรือข้าวใหญ่ๆ
ลำใหญ่ๆ
เออ
ตอนนั้นมีพ่วงพ่วงเครื่องหรือมีเครื่องติดอยู่
เวลาไปออกแม่น้ำใหญ่ก็โยงไป
โยงไป
โยงไป โยงไปไปนู่นน่ะไปส่งของถึงอยุธยาเนี่ย
ครับ
เออไปถึงอยุธยา
นี่นะครับวิถี
ตอนนั้นพวกฉันยังเป็นเด็กๆอยู่
อ่า
เวลา ออกไปเขาก็ปิดล็อกเราหมดเราก็อยู่ในเรือ
ครับ
นั่งกันเล่นกันอยู่ในเรือ เรียกว่าชีวิตเราก็อยู่มานานนะ
ลุงเต็งแต่ก่อนนู้นเขานิยมดูหนังดูลิเกหรือดูลำตัด
สมัยก่อนน่ะ
ครับ
ก็ไม่ได้ ไอ้ สมัยก่อนมันมีอะไรดูที่ไหนอ่ะตอนฉันเป็นเด็กไม่มีอะไรดูวิทยุไม่มีฟังเลย
อ่า อ่า
ไม่มี
ครับ
พอ หนังก็มามามีไอ้ตะหลังหนังขายยาสิ
อ่า
กว่าจะได้ดูมันในหาแม่พูดอยู่นั่นน่ะแกไม่ทันบ้างหนังขายยา
ทาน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 
ทันไหม
ทาน
หนังขายยาทันเหรอ
ทานทานทานอยู่ทานอยู่ปีสองปี
<laughs> ว่า เออสมัยก่อนก็หนังขายยาแล้วก็หนังกลางแปลง
อ่า
เออ
คนดูกันเยอะไหมแต่ก่อนนั้นหนังขยา
เออ เวลาคนชาวบ้านเขามีงานเขาก็จะหาหนังมาฉายกัน
อ่า
สมัยก่อนน่ะ
ครับแถวแถวนี้เขานิยมหาหนังไหม
เออเวลา เด็กคนรวยไงคนรวยก็ตายก็จะตั้งเมน
ครับ อืม
สมัยก่อนก็มีเมนไม้อ่ะแค่แค่เห็นเมนไม้ป่ะ
เมนลอย
เมนลอยอ่ะ
อ่า
เออสมัยก่อน คนรวยถึงได้ได้ขึ้นเมนลอยนะ
อ่า
คนจนเผาเชิงตะกอน <laughs>
นี่นะครับ
คนรวยเขาเก็บไว้ก่อนก็ยังไม่เผา
รอเก็บ
อ้าวเอาไว้ตั้งเมนไง
เตรียมงาน อ๋อเตรียม
เมนนะเผากระดูกนะ มีแต่กระดูกแล้วไม่มีเนื้อแล้ว
เขา ครับ
เผาแต่กระดูก เนื้อไม่มีแล้ว คนรวยถึงได้ขึ้นเมน
อืม
แล้วก็เขาก็เผาเขาก็มีงานมีหนังมีลิเกให้ดูชาวบ้านดู
ชาวบ้านก็จะได้ดูหนังลิเกงานศพ
ได้ดูหนังเออสมัยก่อนเราเป็นเด็กๆอ่ะ
อ่า
ก็ได้ดูแบบนี้แหละ ดูคนรวยเขาตาย
ลุงเต็งถ้าอยู่บางคูเวียงเนี่ย ไปสนามหลวงง่ายกว่าไปจังหวัดนนท์
<laughs>
ถ้าอยู่เนี่ย
สมัยก่อน
มา ไปสนามหลวงเนี่ย กับไปจังหวัดนนท์อันไหนไปง่ายกว่ากัน
ไปสนามหลวงง่ายกว่าก็นั่งเรือไปไง
อ่า
เออนั่งเรือไป
นี่นะครับ
สมัยก่อนก็เรือทางนู้นยังไม่มีเลยมั้งไม่มี
อ่า เรือไปจังหวัดนนท์ไม่มี
ยังไม่มี สมัยก่อนนั่งเรือซี่ เรือหางยาวก็ยังไม่มี
เรือแท็กซี่
เรือแท็กซี่
ครับ
สมัยก่อนเรียกเรือแท็กซี่
ครับผม
เรือหางยาวดีทีหลังเรือแท็กซี่
ครับ
แท็กซี่แกไม่เคยเห็นน่ะ เรือแท็กซี่แกไม่เคยเห็นน่ะ
นี่นะครับ ครับผม ลุงเต็งขายของตั้งแต่ยังไม่มีพลาสติกนะครับ คนไทยยังไม่รู้จักพลาสติก ลุงเต็งบ้านไหนใช้ถุงพลาสติกบ้านแรกอะ
ฮะ
ไปรู้จักถุงพลาสติกตอนไหนอะ
สองถุงใช่ไหม
อ่า
สองใช่ไหม
นี่นะครับวิถีคนอายุแปดสิบเจ็ดปีนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มากินอีกรอบหนึ่ง พรุ่งนี้มากินอีกรอบหนึ่ง พรุ่งนี้มากินอีกรอบหนึ่ง
พรุ่งนี้แหละ
มาอีก
จะมาอีกเลย
นี่นะครับขอบคุณลุงเต็งนะครับที่เล่าเรื่องประวัติวัด
แล้วโปรโมทให้วัดมั้งหรือเปล่า
โปรโมทให้วัดสิครับ
เออ
นี่ลุงเต็งกาแฟโบราณ
โปรโมทให้วัดเสาร์อาทิตย์คนจะได้เยอะ
แต่แต่ก่อนแต่ก่อนนู้นเขานิยมดูนะ
ตอนนี้ฉันไม่ได้ออกไปไม่เคยมีมาใครมาถ่ายแล้ว
นี่ลุงเต็ง
ก็มีมาถ่ายกันเรื่อยเดี๋ยว เดี๋ยวนู่นสถานีช่องนู้นช่องนี้อะไรรู้
กาแฟลุงเต็งเลยดังดังตอนแก่เลย
รู้ช่อง แล้วคนที่มาเนี่ยเขาก็จะบอกกันเนี่ยเดี๋ยวดูไอ้โทรทัศน์จะมาเนี่ย
อ่า
ก่อนนี้ฉันถ่ายเรื่อย
แต่ก่อนนู้นดังพอสมควร
อะ
แต่ก่อนนู้นดังพอสมควร
ดังเยอะแหละไม่ใช่เป็นโสสมควรนะดัง
ดังเลย
พวกไอ้ที่มากองถ่ายมามันต้องมาหาฉันก่อนทั้งนั้นเลย
อ่า
เออ
มากินก่อน
เออมาหาฉันก่อน
อ่า
เออ มาถ่ายฉันก่อนแล้วถึงจะขึ้นไปถ่ายข้างบน
ครับ
มันต้องมาหาฉันก่อนเลย เรียกว่าทั้งตลาดอ่ะ ไอ้นี่ยังมาตั้งสองหนเลยไอ้อะไรอ่ะที่ ไอ้ตลาดพระรามห้าไอ้ผู้หญิงอ่ะ
อ่าตลาดสดพระรามห้า
เอออะไรผู้หญิงอ่ะ
อ่า
มาถ่ายฉันสองหนน่ะ
อ่า
มาครั้งแรกแล้วมาครั้งสองมันตายตามไปถ่ายฉันนู่นน่ะปากคลองน่ะ
อ่า
ชื่ออะไรยายอะไรนะที่ดังๆอ่ะ
อ่านึกไม่ออกนึกไม่ออก
เออ
ผมนึกไม่ออก
เออฉันก็นึกชื่อไม่ออกแล้ว ตอนนั้นก็ยังสวยๆอยู่เลย
ตอนนี้ไม่สวยแล้วมั้ง
เออ
ตอนนี้ไม่สวยแล้วมั้ง
แต่นี้นึกว่าจะเลิกแล้วมั้ง
ครับ
ก่อนมันออกไอ้นั่นอยู่พักนึงอะ
ครับ
ตลาดตลาดพระรามห้า
อ่า
แล้วตอนนี้มันเลิกไปแล้วมั้งรายการนั้นน่ะ
ครับ
เออ ก็มีสามสี่คนนะ เลิกออกรายการไปแล้ว
นี่
ไม่หาลืมชื่อมันแล้ว
ลุงเต็งก็ออกรายการทีวีหลายเลย
ตัวจริงมันตัวนิดเดียวยังไม่
ไม่อ้วนเหมือนที่เราเห็น
ฮะ
ไม่อ้วนเหมือนที่เราเห็น
เออ โอ้ยก่อนนี้ไม่รู้ช่องไหนจะช่องไหนมากันทั้งนั้น หลายช่องที่มาถ่าย พอในนี้โทรทัศน์มันโอ้โหมีเป็นร้อยช่องมั้ง
อืม
ฮะ เยอะมากเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ช่องช่องผมผมยังมีช่องเลย
ฮะ
ผมยังมีช่องเลย
เออ เดี๋ยวนี้ไม่รู้ ช่องอะไรจะช่องอะไรเยอะแยะไปหมด
นี่นะครับ
ไอ้คนที่มาเนี่ยเขาบอกเนี่ยดูในโทรทัศน์มาเนี่ยเดี๋ยวมาหาลุงเนี่ย
นี่นะครับถ้าใครคิดถึงลุงเต็งนะครับ
โอ้จะอยู่นู่นน่ะเด็กๆมาถามเรื่อยๆเด็กนักเรียนก็มา
ครับ
คนเราดังพบประวัติที่เราขายมานาน
เฮ้ยลุงเต็งเคยกินเป๊ปซี่เป๊ปซี่กินตอนไหนอะ
อ้าว ฮะ
มีเป๊ปซี่นี่กินตอนไหนโค้กกับเป๊ปซี่เนี่ยกินตอนไหน
กินนิดหน่อยเดียวไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่
กินให้มันเลย
อะไม่อายุอายุตอนไหนได้กินตอนอายุเท่าไหร่
ฮะ
โค้กกับเป๊ปซี่ได้กินตอนอายุเท่าไหร่
ไม่กินเยอะหรอกไม่ดี
ไม่ใช่ได้กินตอนไหนตอนไหนโค้กกับเป๊ปซี่อ่ะ
เป๊ปซี่อ่ะ
เออ
โอ้เป๊ปซี่นี่กินตั้งแต่สมัยเด็กๆเลย
เออ
เด็กๆมีแล้วนะเมื่อ เป๊ปซี่นี่มีมาเจ็ดสิบปีกว่าแล้วนะ แต่ฉันเป็นเด็กๆก็ยังจำได้เลยที่ไปทำ เป็นเด็กอยู่ก็อู่รถซื้อเป๊ปซี่ค่ะกินสมัยนั้นน่ะ เป๊ปซี่เนี่ยนานมาก
นี่นะครับขอบคุณครับลุงเต็งครับ พระตีกลองสวดมนต์แล้วไม่ทันแล้ว
นาน มีมาตั้งแต่
ขอบคุณครับผม
ตอนนั้นฉันยังเป็นเด็กๆอยู่เลย เด็กเขาไปอยู่ตรงไง สะพานวันชาติ ไปอยู่ดาวคะนองมาสี่ห้าเดือน
ครับ
ไปอยู่โรงขนมปังได้เดือนละร้อย
ครับ
ทำขนมปังตอนเด็กๆไปอยู่ดาวคะนองตั้งยัง
ครับ
ตั้งยังเพิ่งจะสร้างสะพานน่ะสะพานดาวคะนองที่จะไปออกไปนู่นน่ะ
ครับ
ไปพระประแดงอะไรนู่นน่ะ
ครับ
ข้ามคลอง แต่ตอนไปอยู่ที่ดาวคะนองกันนะนั่นแหละรถ รถเมล์จากกรุงเทพไปในไปสิ้นสุดแค่ดาวคะนอง แค่นั้น
ครับผม
ไปอยู่ดาวคะนองมาห้าหกเดือน
ครับผม
ไปลงขนมปังได้เดือนละร้อย
ครับผมก็
สมัยก่อน แต่ว่าสายกินอยู่เขานอนอยู่เขา
ครับ
เออไม่ได้ใช้อะไร กินกับเขา
ครับผม
ได้เดือนละร้อย
ขอบคุณมากครับลุงเต็งครับ รักษา
กินอยู่นอนกับเขาไม่ต้องเสียนะ
ครับไปก่อนลุงเต็ง
อ้าว
รักษาสุขภาพครับผม
ขอบใจนะ